สวัสดีจากพวกเราทุกคน ทำสมาธินะ คุณครูชอบให้พวกเราสวัสดีคุณครู และคุณครูก็รักทักทายสวัสดีพวกเรา นะคะ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม และก็สร้างสมาธิในการเริ่มเข้าเรียน นะคะ ในรายวิชานี้ สวัสดีทุกคนค่ะนั่งลง ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นนะ คุณครูบอกไว้ก่อนว่าวันนี้ คุณครูจะให้พวกเรา แสดงความรู้ความคิด เรื่องอะไร แล้วคุณครูก็จะลองให้พวกเราฟังดูก่อนว่าวันนี้คุณครูให้ฟังอะไร แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามว่าพวกเรารู้อะไรบ้าง และพวกเราคิดอย่างไร เข้าใจนะเออพร้อมจะฟังหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะเอาเลย
คาราบาว คาราวาน คาราบาว คาราวาน
ได้ยินไหม
ครูหันลำโพงมาทางนี้
หันลำโพงทางไหนครับ
เมื่อกี้ครูหันลำโพงอยู่ด้านโน้น
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ยินเหรอ
มันออกมาจาก
ได้ยินไหม ยังใช่ไหม
มันไม่ได้ออกมาจากลำโพงครู
มันยังไม่ออกจากลำโพง ได้ยินแล้วยัง
คาราบาวบอก
<laughs> จบแล้วค่ะ ฟังไปเมื่อกี้คุณครูเห็นแล้วว่าพวกเราตั้งสมาธิอย่างดีเลยนะคะ คุณครูถามว่าเมื่อกี้ฟังไปรู้อะไร เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
หน้า ทุ่งนา
เกี่ยวกับอาชีพอาชีพอะไรคะ ทำนา อ่ะพวกเรารู้แล้วพวกเรารู้แล้ววันนี้คุณครูจะมาคุยเรื่องของอาชีพทำนา แล้วในบทเพลงก็กล่าวอะไรอีก
เบื้องหลัง
เบื้องหลังของ
ชาวนา
ของชาวนา เป็นไงคะ
ลำบาก
ลำบากกว่าจะได้มาเปิดมากิน ประมาณนี้นะประมาณนี้นะพวกเรามีความคิดเห็นอย่างไรจริงหรือไม่ จริง อ่าพวกเราคิดว่าจริงนะคะวันนี้คุณครูจะให้พวกเรามาเรียนรู้นะคะบทพระราชนิพนธ์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจของม .สี่ ก็คือเรื่องของ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะฟังบทเพลงไปแล้วเมื่อกี้ใครรู้บ้างว่าใครร้องจ๊ะ มันคล้ายๆนะแต่ไม่ใช่ ปูพงศิษฐ์ก็ไม่ใช่นะคะอ่าคุณครูเฉลยรู้จักหงาไหมหงา หงาคาราวาน
คาราวะ
เออหงาคาราวานเมื่อก่อนนะคุณครูเข้าใจว่าเป็นของแอดคาราบาวเนาะเป็นของหงาคาราวานนะคะหนูดูในวรรณคดีของม .สี่ ดูหนังสือเลยค่ะดูสิว่าทุกข์ของชาวนาในบทกวีอยู่หน้าไหน
ร้อย ร้อยสามสี่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่เอาเปิดดูเลยค่ะ เอามาคุยชื่อเรื่องก่อน เมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่าทุกข์ของทุกข์ของใคร ทุกข์ของชาวนาคุณครูถามหน่อยว่าใครคือผู้แต่งคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี Copyright หนึ่งนายนายนาย
อ่าอ่าอ่า โอเค พวกเรา พวกเราขา ผู้แต่งเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
สมเด็จพระกนิษฐา
ของพร้อมๆกันค่ะ
ธิราช
สมเด็จพระ ถูกต้องนะคะ คุณครูทบทวนอ่านให้ฟัง นะคะก็ เป็นบทพระราชนิพนธ์นะคะของสมเด็จพระเทพนะคะในหนังสือมณีพลอยร้อยแสงนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะลิขสิทธิ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระมีพระด้วยนะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราช สุดาไม่มีชานะคะราชสุดาสยามบรม ราชกุมารีอ่ะคุณครูลองฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่อของผู้แต่งบทพระราชนิพนธ์ของใครคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ฟังไปก็ถือว่าน่าจะถูกต้องแล้วแต่ขอเป็นมืออาชีพหน่อยซินั่งแบบตัวตรง อกตึงอกไว้ไหลพึง ทำทีว่าเราเป็นมืออาชีพนักข่าวค่ะ อ่านชื่อ อ่านะคะอ่านชื่อยศตำแหน่งนะคะของสมเด็จพระเทพนะคะตอนนี้สมมติว่าเรากำลังออกอากาศอ่านข่าว พร้อมไหม พร้อมค่ะพร้อมค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอาละคราวนี้คุณครูถาม ว่าสมเด็จพระเทพเนี่ย ได้เขียนบทความเรื่องนี้เรื่องทุกข์ของชาวนา ในบทกวีคุณครูสงสัยว่าสมเด็จพระเทพลงนาเองไหมลงแปลงข้าวเองไหมดำกล้าข้าวเองไหมคะ ไม่รู้ความทุกข์ของชาวนามาจากไหน
ไม่ อ่านผลงานของภูมิศักดิ์
อ่านงานจากบท กวีถูกต้องนะคะก็คือสมเด็จพระเทพเนี่ยยกบทกวีมาและบทกวีนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ยากของ ชาวนาของชาวนาเอาล่ะต่อไปนี้เป็นเนื้อความที่สมเด็จพระเทพแต่งขึ้นมาเองนะคะเป็นบทความคุณครูอยากให้พวกเราอ่านพร้อมๆกันดูนะคะอ่านบทร้อยแก้วให้อ่านเหมือน เหมือนกันพูดอ่ะตามนี้นะหนูดูจังหวะให้เป็นเหมือนการพูดเลยอ่านพร้อมกันดูค่ะตรงนี้เป็นเนื้อความของสมเด็จพระเทพแล้วหนึ่งสองสาม
เมื่อครั้งเป็น
เอาเป็นเมื่อครั้งเป็นนิสิตก่อนนะคะเป็นบทเริ่มเนาะหนึ่งสองสาม
เมื่อครั้งเป็นนิสิต ข้าพเจ้าได้เคยอ่านผลงานของจิตร พูนศักดิ์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดหรือวิเคราะห์อะไร เพียงแต่ได้ยินคำเล่าลือว่าเขาเป็นคนที่ค้นคว้าวิชาการได้ กว้างขวางและลึกซึ้งถี่ถ้วน ในสมัยที่เราเรียนหนังสือกัน ได้มีผู้นำบทกวีของจิตรมาใส่ทำนองร้องกัน ฟังติดหูมาจนถึงวันนี้
เมื่อกี้ฟังไปเพลงนี้ใช่ไหม อ่าเมื่อกี้คุณครูเปิดให้ฟังก่อนแล้วว่า ปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังเห็นว่าจากบทประพันธ์ที่แต่งก็นำมาร้องจนได้ยินได้ฟังจนถึง ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เมื่อกี้เราฟังไปแล้วเมื่อกี้ของหนาคาราวานนะคะได้พูดปกติตรงนี้ถ้าไม่เป็นบทเพลงมันเป็นคำประพันธ์ชนิดใด ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักวักหน้าห้าวักหลังหก กาบยาที่สิบเอ็ดเอ๊ะทำไมเก่งจังเลยวักหน้าห้าวักหลังหกนั่นคือ
กาบยานีสิบเอ็ด
พวกเรารู้ไหมกาบยานีสิบเอ็ดเอาเป็นเพลงเยอะมาก เอาไปเป็นเพลงเยอะมากมีบางเพลงที่คุณครูจำได้นะอยากฟังไหม
อยาก
คุณครูก็ร้องให้ฟังได้นิดหน่อยเนาะ เออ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 ดูดูดูให้ดูคำนะให้ดูคำนะ ให้ดูคำนะเดี๋ยวเผื่อพวกเราไปเจอเพลงนี้มันคือกาบยานีสิบเอ็ดนั่นแหละ เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงห้านะห้านะนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาไร้คู่ เหมือนพี่อยู่ เพียงเอกา รำรำใจร้อนร้อนอกสะท้อนอ่อนใจข้า ก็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 พอแค่นี้พอเนาะเออประเดี๋ยวประเดี๋ยวมันจะมี feel แบบไป เอาล่ะโดยประมาณก็คือวรรคหน้าห้าวรรคหลังหกเป็นเพลงเยอะแยะนะคะเมื่อกี้ก็เป็นของหนาไปอ่านพร้อมกันเป็นทำนอง บทประพันธ์ก็ได้เนาะไม่ต้องเอาบทเพลงเนาะโอเคพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
ข้าวทุกข้าวคำ จงสู่จำเป็นอาจิน เหงื่ออูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้จะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนและขมขื่นจนเขียวข้าว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกห หยาดล้วนยากเย็น ปูนโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวมมาเปิบกิน น้ำเหงื่อที่เลือดแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สูชดกำซากฟัน
ตรงนี้ใครแต่งคะ
อ่า ภูมิศักดิ์
จิต
จิต
จิตภูมิศักดิ์จิตภูมิศักดิ์ถ้าไปดูก็คือเป็นกวีซีไรต์คนหนึ่งนะคะในสมัยต้นๆเลยนะคะเป็นคนอีสาน แสดงว่าเป็นผู้ที่ไปเห็นความทุกข์ยากของชาวนามาแล้วก็เลยแต่ง ดูนะคะมันจะมีสรรพนามคำว่าอะไร คำว่ากู้ เหงื่อกู้หมายถึงเหงื่อใคร เหงื่อชาวนา เหงื่อกู้หมายถึงเหงื่อใครคะ อ้าวเหงื่อชาวนาสูล่ะ สูคือใคร
คือพวกคนที่กิน
คือพวกเราใช่ไหมคะสูเอาเอาล่ะรู้จักสรรพนามที่ใช้แสดงว่าตรงๆเลยนะเออมีกูกูก็คือกูสูก็คือคือสูหรือฉันคราวนี้มาใช้คำว่าเปิบสมัยก่อนถ้าทานข้าวรับประทานข้าวใช้ ใช้มือเขาก็เลยใช้ศัพท์ เปิบเปิบเลยเพราะจริงๆเราเปิบไหมเปิบใช้มือนี่แหละแต่ถ้าเรากินข้าวเหนียวส่วนใหญ่ใช้คำว่า ปั้น ปั้นกี่นิ้วคะปั้น ประมาณสองสามนิ้วนะ ทานข้าวเนี่ยเขาก็สามนิ้วนะสามนิ้วห้านิ้วเออบ้านเราพอ บ้านเราพอไปรับประทานข้าวเหนียวเราไปเปิบติดมาไหมสิบนิ้ว ติดมาเลยหมดเลยนะคะห้านิ้วนะคะฉะนั้นเวลาเราไปไปไปเมืองเหนือนะไปเมืองเหนือนะหนูจะต้องไปเห็นวัฒนธรรมการรับประทานข้าวเหนียวเขานิดนึงหนูจะหาไปเอาห้านิ้วแล้วหนูไปปั้นแบบเขานะมันปั้นไม่ได้ของเขาเป็นมารยาทก็คือแค่สามนิ้วและเขาปั้นไม่ใหญ่นะหนูคนใต้นี่กินคำคำนี่แบบโอ๊ยเธอโอ๊ยเต็มปากถ้าคนเหนือหนูจ๋าคนเหนือกับ
ขยายเวลาขยายเวลา
คนอีสานเนี่ยเขาปั้นเป็นไง เล็กๆแล้วเขาก็ไปจิ้ม แล้วเขาก็มีกรับแกล้มใช่ไหมอ่ามีไก่มั่งมีเนื้อมีปลา แล้วก็มีน้ำซุปน้ำที่เขาต้มผักอะเนาะเออนะคะตรงนี้เป็นต้นกระดูกเป็นอะไรนี่เขาก็จะมีแล้วเวลาเขาเขาหุงข้าวทีนึงก็ก็หุงแล้วกินจนจนถึงเย็นอ่ะกินกินจนถึงเย็นอ่ะคือเก็บไว้ได้ข้าวเหนียวเนาะพอหุงเสร็จแล้วมื้อเช้ามื้อเที่ยงก็เอามาทานอีกมื้อเย็นอีกนะสมัยนั้นก็ก็คือปัจจุบันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะเป็นแบบนี้ส่วนคำว่าเปิดก็คือข้าวนะคะข้าวที่เรารับประทานกันอยู่นะคราวนี้ให้เห็นเรื่องของความลำบากใช่ไหมคะอ่ามันจะมีคำว่าเขียวขาว
ที่คราวนี้เรา
เขียวขาวในที่นี้ก็คือการที่ ชาวนาลงอะไร
ลงแร่
ลงแรง ลงแรง จนได้อะไร
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อเหงื่อนั้นรดลงบน ข้าวที่มันออกรวงเขียวๆอ่อนๆน่ะ ออกรวงเขียวๆอ่อนๆก็มีกลิ่นอะไร กลิ่นข้าวของอะไรคะของเหงื่อ นั่นคือให้เห็นว่าความทุกข์ยากความลำบากกว่าจะได้ข้าวเป็นเมล็ดนะเออเนาะนั่นคือความลำบากจนถึงให้เห็นว่าความลำบากตรงนี้ปูดโกนกี่เส้นเอ็นคนที่อยู่สบายๆนี่เอ็นมันจะปูดจะโกนไหมไม่ให้เห็นความทุกข์ยากจริงๆนะคะแล้วบอกว่าน้ำเหงื่อที่เรือแดงตรงนี้ให้เห็นสะท้อนว่าเป็นเหงื่อที่ได้มาจากสายเลือดใช่ไหมเหมือนกับสายเลือดของชาวนาจริงๆนะที่พวกเราก็เป็นไงคะ รับประทานกันอย่างอาเรดอร่อยพวกเราทานข้าวกันหมดไหม หมดนี่แหละช่วยเหลือชาวนาอย่างหนึ่งก็คือเป็นไงคะ เออพยายามรับประทานพยายามให้เห็นว่าเรามีเศรษฐกิจพอมีพอกินพออยู่ได้และมีความสุขนะจ๊ะอ่ะนักเรียนดูนะคะอ่านคุณครูให้อ่านตอนนี้เดี๋ยวคุณครูให้อ่านในใจ ครูจับเวลาสองนาทีอ่านจบคุณครูถามเลยนะหนูอ่านย่อหน้าดูจากสรรพนามที่ใช้ว่ากู ย่อหน้านี้นะคะคุณครูให้เวลาสองนาทีเดี๋ยวคุณครูมีคำถามแลกเปลี่ยนเออ คุณครูมีคำถามแลกเปลี่ยนว่าทุกข์ของชาวนาในบทกวีกวีที่สมเด็จพระเทพยกมาบทเมื่อกี้ของจิตรภูมิศักดิ์แล้วสมเด็จพระเทพสะท้อนว่ามีความทุกข์อย่างไรบ้างอ้าวอ่านเลยค่ะถ้าเป็นไปได้ขีดเส้นใต้เลยนะคะตรงไหนที่สมเด็จพระเทพบอกนะคะว่าสะท้อนใจแล้วบอกว่านี่แหละคือชาวนามีความทุกข์ล่ะ อ่ะหมดเวลา เนื้อความที่สมเด็จพระเทพสะท้อนใจจากบทกวีเมื่อกี้ นะคะ กับคำประพันธ์เมื่อกี้บอกว่าอย่างไรบ้าง ตอนนี้ชาวนาเป็นไงคะ มีปัญหาไหม
มี
มีปัญหาอะไรบ้าง
เศรษฐกิจ ไม่ดี
หนึ่งหนึ่งบอกว่าอะไรคะ
ราคาไม่ดี
ราคาก็
ไม่ดี
มีความเป็นธรรมไหม
ไม่
ราคาไม่มีความเป็นธรรม มีอะไรอีก นี่นี่สะท้อนเองเลยนะ สมเด็จพระเทพพูดเองนะคะ กล่าวมาเองนะคะ นี่คือความทุกข์ของชาวนาที่เจอ อะไรอีกคะ
ว่าจะขายได้ใช้เวลานานครับ
กว่าจะขายได้ก็ใช้เวลานานเสี่ยงไหม เสี่ยง ชาวนามีความเสี่ยง อะไรอีกคะ ชาวนาอยากจะขยับขยายไปทำอาชีพอื่นบ้าง บางครั้งก็ขยับขยายไม่ได้ คนที่ขยับขยายได้ก็เปลี่ยนอาชีพเลย ไม่เป็นและชาวนา ไปทำยังไง